ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบพระคุณมากมากครับกลับสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยและนี่เป็นช่วงสอนทำอาหารอาหารที่จะสอนให้ทำในวันนี้ผมสามคนนี่มันเหมือนกับอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งเป็นเขาเรียกเป็นตำนานนะ
ครับ
ครับ
เป็นตำนานไหม
ตำนาน อยู่มานานเลยเราเรากินของเขามานานเป็นตำนานของพัทยาเลย
ใช่ร้านที่พูดนี่คือแดงดำนะครับ
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยใครที่ตามที่ไปพัทยาเนี่ยคือคำว่าใช้ว่าสมัยก่อนได้เพราะว่าเขาเปิดมาสี่สิบปีนะฮะ
ใช่ครับ
สี่สิบกว่าปีแล้วสมัยก่อนไปยังไงก็ตามเนี่ยเนี่ยที่พึ่ง ที่พึ่งมีไม่กี่ร้านจริง
หนึ่งหนึ่งในร้านที่คุณจะต้องกินทุกครั้งที่คุณไปพัทยา
ใช่
อยู่ในนี้เนี่ยแดงดำต้องมี
ต้องมีฮะยังไงก็ต้องมีแดงดำเนี่ยต้องไปเพราะเป็นที่พึ่งเลยจริงๆสมัยก่อนก็มีเช้าขึ้นมาก็กินต้มเลือดหมู
ครับ อ่าต้มเลือดหมู
แล้วก็อันนี้ที่พลาดไม่ได้ <coughs> เมนูที่จะมาสอนวันนี้คือเย็นตาโฟผัดแห้ง
เย็นตาโฟ
เขาอยู่ที่พัทยากลาง
ครับ
แล้ววันนี้ได้รับเกียรติจริงนะครับเพราะว่าเจ้าของร้านนี่ไม่ค่อยออกจากร้านนะครับ
ใช่ครับ
ผมเชื่อว่าคงจะติดยาอยู่ในร้าน
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
คุณแม่แบบอยากไม่อยากเดินทางเยอะอะไรเงี้ยอยากจะอยู่ดูร้าน
ไม่อยากไม่อยากไม่อยากครับ วันนี้ให้เกียรติมารายการเราเลยนะครับคุณน้ำหวานคลังพหลจากแดงดำครับ
สวัสดีค่ะ
แม่แข็งแรงมากเลยอ่ะ
แข็งแรงสุด
สวัสดีค่ะ
แข็งแรงมากเลยอ่ะ
แต่ว่าห้าอาครับ
สวัสดีค่ะ
ๆเวลาเวลาผมพูดคำว่าแข็งแรงสุดๆนี่เพราะอะไรรู้ไหมท่านผู้ชมให้ตายนะดูก็ตามวิธีการเดินการเหินการพูดการจาการทำงานไม่มีทางรู้อายุ คุณน้ำหวานขาตอนนี้ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
โอ้ใช่บอกเปล่าเนี่ย เจ็ดสิบเจ็ดสิบปีนี้แล้วค่ะ
เอ้า
เจ็ดสิบ
หู
ฮะ
เจ็ดสิบจริงๆครับ
แข็งแรงมากเดินตัวตรงเป๊ะเลยอ่ะ
แข็งแข็งแรงมากๆแล้วเดินเหินทุกอย่างดูแล้วผู้หญิงนะผู้หญิงเจ็ดสิบปีมันจะไม่เหมือนผู้ชาย
อุ๊ย ใช่ใช่ใช่
เขาจะเขาจะดูอ่อนแรงกว่าแต่คนนี้ไม่เคยอ่อนแรงเลย
คือแม่ แม่หนูก็เจ็ดสิบแปดแล้วแต่ว่าก็คือแบบเหมือนกับแกก็เริ่มแบบว่า
แม่คุณเป็นตั้งแต่หกสิบแล้ว
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่แต่ว่าแม่อา แม่คำแรกที่หนูเปิดเข้ามาระหว่างที่แม่แต่งตัวอยู่แม่พูดกับหนูว่า
เราเป็นคนบ้านเดียวกันนะ
อะ ไม่ใช่ประโยคนี้แม่ ไม่ใช่ประโยคนี้
อะไร
พูดว่าอะไร
ประโยคแรกที่แม่บอกกับหนูว่า
อะไร โอ้โห
อ่า
หนึ่งสองสาม
หล่ออย่างไรลูก
หล่อจังเลยตัวจริง
หนูเปิดประตูมาว่าโอ้โหตัวจริงหล่อจัง
โอ้ตัวจริง
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
เลย
หล่อใช่ใช่ใช่
เดี๋ยว เดี๋ยวขอขอนิดเดียวเนี่ย ทำไมเป็นคนขี้โกหกเนี่ยนะ
แม่ไม่ได้โกหกแม่พูดเรื่องจริง
อ๋อไม่ได้โกหก เหรอครับ
โหเจ็ดสิบแข็งแรงมาก
คุณน้ำหวานเนี่ยจริงๆแล้วคือภรรยาเลยนะครับของคุณแดง ร้านเนี่ยชื่อแดงดำเขาเป็นพี่น้องกันสองคนผู้ชายทั้ง
อ๋อ
ใช่
คู่นะครับ
ใช่
คุณแดงเพิ่งเสียชีวิต
ใช่ค่ะ
เพิ่งเสียชีวิตไปนะครับสักกี่ปี
ปีนี้ปีที่สองอ่ะที่สองค่ะ
ปีที่สองคุณแดงเพิ่งเสียชีวิตนี่ภรรยาคุณแดงแต่คุณดำเนี่ยเป็นคนพี่
เป็นคนที่เสีย
เสียชีวิตไปก่อน
ประมาณห้าปีแล้ว
อ๋อ
ห้าปีแล้วเสียคุณดำเสียแต่ว่าตอนนี้คุณน้ำหวานก็เลยกลายเป็นคนที่รับช่วงเต็มๆ
ครับ
ใช่
ดูแลร้านนี้เต็ม
ค่ะกับลูกกับหลานกับน้องๆ
ๆลูกหลานน้องๆ
โอ้ดีดีแล้วครับแม่
สี่สิบกว่าปี
สี่สิบกว่าปีแล้ว
ทำไปเล่นไหมนะ
โอ้ยน่าเชื่อนะ
ไม่ ทำจริงมาตลอดไม่ใช่เล่น
โอ้ยยาวมานี่เลยอะ
ตั้งแต่อยู่ร้านเก่านะ
<laughs> อ่า
แต่
ร้านเก่า
ใช่ใช่
แต่ก่อนอยู่ตรงหน้าอะไรนะหน้าทิฟฟานี่หรือหน้าอะไรนะแม่
ใช่
ใช่
เราเกิดจากหน้าทิฟฟานี่
ใช่
ค่ะค่ะ
เออเพราะว่าผมเต้นทิฟฟานี่เสร็จผมก็ออกมากินของแม่ถูกไหม เอ้าไม่เชื่อ
แม่แม่แม่อย่าไปเชื่อตอแหลแม่
ไม่ไม่
เอาตอแหล
<coughs> คือ เขาขายอยู่หน้าทิฟฟานี่ก่อนเมื่อก่อนแล้วก็ตอนนี้ก็มาอยู่ร้านปัจจุบันเนี่ยนี่แต่
ฮะ
ใช่ค่ะ
นี่ก็หลายปีแล้วนะร้านเนี่ย
หลายปีตอนร้านปัจจุบันนี้ก็คือประมาณสามสิบห้าปี
หยุด
เออ
อยู่ตรงไหนแม่ร้าน
โอ้นาน
แล้วแต่ที่พวกผมรู้จัก
ปัจจุบัน
ปัจจุบัน
ที่ผมรู้พวกผมรู้จักทิฟฟานี่เพราะอะไรรู้ป่ะ
เอ่อ ถนนพญากลาง
สมัยก่อนแม่ผมไปแม่ผมก็กินร้านนี้
ใช่
อ่า
อ๋อเหรอครับ
คุณแม่นะขอโทษนะขอโทษนอกเรื่อง
แม่นี่เขาไม่กล้าพูดเขาไม่กล้าพูดให้พูดพูดเลย แม่ผมใช่ไหม
คุณแม่เวลาไม่เจอไม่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 เจอเรานะเออเขาก็จะต้องคอยไปหาในครัวเลย
เป็น เป็นแฟน อืม ใช่
อ๋อเหรอ
เออ
เขาเป็นอย่างนั้นเลยเขาเขาเป็นอย่างนั้น
เวลา เออ ไหนอันไหนอร่อยอันไหนอร่อยแล้วก็บอกอร่อยแล้ว
ใช่คุณแม่ผมชอบไปขโมยของในครัวไม่ใช่ไม่ใช่
เอาไม่ใช่ เป็นแฟนคลับในการกิน
แล้วก็แกแกก็ต้องการของแถมอ่ะ
ได้
อ่า
แม่แม่ผมจะอย่างนี้จริงๆพูดไปกันสมมติที่ต่างว่าเขาให้เท่านี้ชิ้นใส่อีกไม่ได้หรืออะไรเขาจะ
อ่า
ใช่ใช่เขาน่ารักมากน่ารักมาก
เป็นคนอย่างนั้นแต่เขาเขาซีกันเขาซีกันเขาก็ทำกันได้
ณตอนนี้อยู่ที่ไหนนะแม่น้ำหวานร้านอยู่ตรงพัทยากลาง
พญากลาง
พระยากลาง
พญากลางเลยเห็นเห็นเลย
พญากลางซอยสิบอ่า
แต่วันนี้ที่เอามาให้ดูกันก็คือเอามาให้ดูประวัติศาสตร์ส่วนหนึ่งแล้วให้เห็นว่าคนที่ยังสืบทอดแล้วก็ยังทำงานอยู่แล้วก็มาดูว่าความแตกต่างที่ร้านขายอะไรบ้างน้ำหวาน
ก็โหหลายอย่างค่ะก็ก็เย็นตาโฟมีทั้งเย็นตาโฟมีทั้งน้ำทั้งแห้ง
อะไรบ้างคะ หนึ่ง
อ่า
จ้า
แล้วก็มีข้าวมัสมั่น
ข้าวละ
มัสมั่น
มัสมั่นแล้วก็มีข้าวผัดเนี่ยค่ะข้าวผัดแดงดำแล้วก็มีขาหมูหมักไวน์
อืม อืม อ่า
ค่ะแล้วก็กับข้าวหลากหลายเปลี่ยนทุกวัน
ใช่
ค่ะข้างหน้าดู
เขาเขามีแบบเป็นข้าวแกงของเขาด้วยอ่ะ
เป็นข้าวแกงใช่ค่ะเป็นข้าว
ตอนเช้า
เขาเรียกว่าพึ่งได้
แกง
เพิ่งได้เลยโหร้านนี้จอดรถเสร็จ
ได้เลยค่ะ
เข้าใจยัง
ปุ๊บเราไปกินเลย
เวลาไปร้านเราไปร้านแบบชนิดขอโทษไม่ใช่ไม่ใช่ร้านภัตตาคารนะเอาง่ายๆ
พึ่งได้
อ่าอ่าอ่า
แล้วกันเป็นร้านที่เราพึ่งได้
ได้หลายอย่างค่ะ
ใช่
พึ่งได้จริงๆแต่วันนี้จะมาสอนทำอันนี้ครับเย็นตาโฟผัดแห้งจากแดงดำนี่ฮะ
ครับ
<coughs> เนี่ยดูป้ายดิมันเก่าแก่นะร้านเนี่ยนี่นี่ร้านเห็นไหมผมจะเรียกร้านอย่างนี้ว่าคนก็บอกร้านข้าวแกงผมบอกร้านพึ่งได้แล้วผมพึ่งได้จริงๆฮะทั้งเช้ากลางวันเย็นไปกันเลยมีความสุขใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะทิ้งได้
ได้เลยนะครับ เอาล่ะครับเริ่มต้นจาก
ตั้งกระทะ
น้ำมันอืมตั้งกระทะ
กระทะน้ำมันใส่น้ำมัน ใส่กระเทียม
เอากระเทียมลงไป
เทียมลงไปผัดให้หอม
ครับ
ค่ะแล้วก็ใส่ของสดก็เช่นหมึก
หมึกหมึกครับหมึกก่อน
หมึก กุ้งสด
แล้วก็กุ้งครับผม
ค่ะ
เราอยู่พัทยายังไงก็สดนะ
สดค่ะสดกุ้งสดหมดเลยปลาเส้น
ใช่ไหม แล้วก็ปลาเส้นใช่ไหมปลาเส้นทอดถือกล้วยใช่ไหม
ปลาเส้นทอดคือ
แล้วก็มีปลาเส้นนึ่ง
ปลาเส้นทอดนี่เราทำเองนะคะอ่าเราทำเอง
อ่าเรายังอยู่ในระดับอย่างนั้นอยู่
ค่ะค่ะ
แล้วก็มี
มีลูกชิ้นปลา
ใช่แล้วก็เมื่อกี้เรามีปลาหมึกกรอบ
ลูกชิ้นปลา ปลาหมึกกรอบแล้วก็ลูกลอกลูกลอกก็ทำเองค่ะ
ลูกลอกนี่ก็ ทำเองนะครับก็ไม่มีใครทำแล้วล่ะครับลูกลอกอ่ะ
ทำเองค่ะ ค่ะหาหาทานยากนะคะค่ะ
หาไม่ได้แล้วแล้วก็เส้นใหญ่ลงไปครับ
เส้นใหญ่ลงไป
ท่านผู้ชมเอาไปผัดครับ
ผัดให้หอมเกรียม
เอาเอาไปผัด ถ้าไม่หอมไม่ได้นะเออ
ไม่ได้ค่ะอ่า
แล้วก็เห็ดหูหนูขาว
เห็ดหูหนูขาว
แล้วก็มี
ลูกชิ้นหมูทอด
ลูกชิ้นหมูทอด
หมูทอดเราก็ปั้น
อ่า
ผักบุ้งเราต้องลวกก่อน
ใช่
ผักบุ้งเราไม่เอาเออเอออะไรนะแกนข้างใต้ไม่เอามันจะแข็งค่ะค่ะ
แกนไม่เอามันมันแข็งเออแล้วก็ซอส
ซอสโฟที่เราปรุงไว้สูตรของที่ร้าน
เย็นตาโฟของเรา นี่สูตรของร้านเลยซอสเย็นตาโฟแล้วก็ถ้ามันแห้งไปก็ใส่น้ำสต๊อกนิดนึง
ใช่ค่ะ ใส่น้ำ นิดหน่อยใส่นะคะ
นิดเดียวเนี่ยท่านผู้ชมนี่คือหนึ่งจานที่ได้ได้กินนะแล้วมันแบบมันเป็นหนึ่งจานที่ร้านพึ่งได้หรือร้านข้าวแกงอ่ะแล้วมันดูดีขนาดนี้เสร็จแล้วก็ใส่กระเทียมเจียวลงไป
ใส่กระเทียมเจียว
และนี่เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมครับเย็นตาโฟผัดแห้งครับ
ค่ะ ถ้าจะทานก็ บีบมะนาวนิดหนึ่ง
ฮะใช่
ค่ะ
นี่ฮะเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยไอเนี่ยนี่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 ใช่ไหม
ค่ะน้ำซอสเราทำเองค่ะ
แต่นี่ที่มันดีตรงไหนรู้ไหมน้ำซอสไอ้ที่ว่าทำเองกินแล้วถูกใจซื้อกลับบ้านได้ไหม
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะวันนี้เดี๋ยวแถมให้ที่นี่เลย
อุ้ยไม่ใช่หมายถึงคนไปกินเนี่ยจะซื้อกลับบ้านได้ไหม
คนทั่วไป
กลับบ้านได้เลยค่ะเพราะว่าจริงๆตรงนี้มันมันไม่ได้ทำแค่เฉพาะเย็นตาโฟนะคะ
เขามี เออ
ทำถ้าเรามีก๋วยเตี๋ยวเรามีเครื่องอยู่ที่บ้านอ่ะมีวุ้นเส้นในบ้านหรือว่าเครื่องอะไรต่างๆนานา
เอามาผัด
เอามาผัดหรือว่ามีน้ำซุปถ้วยหนึ่งแล้วก็ตักอันนี้ไปสักสองกระบวย
แล้วก็ใส่ผัก
ต้องเล่าก่อนว่านี่
ใส่ผักไปเป็นเย็นตาโฟ
นี่มันคือซอสสากกระเบือยันเรือรบ
ได้เลย ใช่
ต้องเรียกว่างั้น
อ๋อซอสอเนกประสงค์เลย
ท่านผู้ชมซอสนี่เป็นซอสสูตรพิเศษของเขาเองข้อที่สำคัญมากๆเลยที่ท่านเห็นเนี่ยเวลาท่านเห็นเย็นตาโฟท่านก็ต้องนึกถึงอะไรก่อนเลยเต้าหู้ยี้ใช่ไหมอันนี้ไม่ใส่เต้าหู้ยี้
ค่ะ ค่ะ ไม่ใส่ค่ะ
ไม่ใส่ซอสแดง
ไม่ใส่
อ๋อ
ปี๊บ
ซอสแดงไม่
เรา
ไม่มีฮะไม่มี
ไม่ต้องกลัวค่ะสารหนึ่ง
ใช้มะเขือเทศครับ
ใช้ซอสมะเขือใช้
เอ
ซอส
ใช้
อ
มะเขือเทศพริกเหลือง
ซอสมะเขือเทศ พริกเหลือง
พริกสวน
พริกสวนพริกหนูสวน
เออ
แล้วก็น้ำส้มน้ำตาลและน้ำปลา
น้ำส้ม น้ำตาลเราก็ใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะไม่มีไม่ไม่ขัดสี
นี่ เขาทำของเขาเองอย่างนี้ฮะ
ค่ะ อ่า
แม่ครับ
รสมันจึงออกมาสามรสนะฮะ
ครับ
วันนี้เอามาเอามาให้พิธีกรด้วยนะ
ใช่ใช่
ได้
อันนี้อันนี้ขอขอดูหน่อยใกล้ฮะ
ได้ครับ
อ่า อันนี้ของหนูนะแม่นะ
ได้เลยค่ะ
อะไรวะ
เป็นไงครับ
รวม
ค่ะ
อร่อยมากนะ
ครับ
อร่อยไหม
คือตัวเส้นนะครับคือเย็นตาโฟผัดแห้งเราหากินยากจริงนะคุณผู้ชมสำหรับตัวผมที่อยู่กรุงเทพอ่ะ หากินยากมากแล้วก็เส้นนะครับแบบที่อาบอกคือแบบ
ดูดิก็นี่ไงดูดิ
เส้นมันจะต้องแบบ พอดีแล้วซอสมันต้องเคลือบหมดเลยอ่ะ
อือ
และยิ่งตัวเครื่องที่แม่ทำเองอ่ะอย่างไอ้ที่อะไรนะชักลอกอะไรนะ
ลูกลอก
อ๋อลูกลอกลูกลอกลูกลอก
ชักลอกโอ้โห อืม
ตลกนะตลกนะ
ตลกกับแม่เขาคนเดียวนั่นแหละครับ
ลูกลอกอร่อยมาก
อร่อยมากจ้ะ
คือพอเราพอเราได้กินของที่มันดีอ่ะคุณผู้ชมครับแล้วก็เส้นที่มันนุ่มซอสที่มันลงตัวการผัดแบบเนี้ย มันมันมันดีมากลองคิดดูนะถ้าคุณอยู่พัทยาแล้วคุณได้กินของแบบนี้ที่เขาปรุงสดใหม่จากกระทะ happy ถึงบอกว่านี่คือร้านหนึ่งที่เราแบบ ไว้ใจได้เราฝากไว้ได้เลยครับอร่อย
โค้ชเชิญครับ
เดี๋ยวจะบอกว่าคุณผู้ชม เนี่ย
ไม่ต้องปรุง
น้ำซอสเขาอร่อยมากเลยนะ น้ำซอสแดงดำ
น้ำอันนี้ของใครครับ
ขนม
อ๋อโอเคครับ
ไม่ต้องปรุงเลยคุณผู้ชมนะฮะฝากไว้ด้วยครับตอนนี้อยู่พัทยากลางซอยสิบนะแม่
ไซส์สิบค่ะ
นะฮะ กับร้านแดงดำ สี่สิบกว่าปีถ้าไม่ดีจริงถ้าไม่อร่อยคุณภาพมันอยู่ไม่ถึงปัจจุบันหรอกครับ
ฮะ
กับเมนูนะครับเย็นตาโฟผัดแห้งรับไปเลยครับติ๊บคะแนนเต็มติ๊บคะแนนเต็มติ๊บคะแนนเต็ม
อ่า
เต็มใจให้เลย
เต็มใจให้มาก แต่ว่าหนูกำลัง
ผมมีเรื่องน่าตื่นเต้นไปกว่านั้นอีก ที่คุณอ้อพยายามชี้ให้ผมเนี่ย นี่คือเห็ดหูหนู ผมมีเรื่องน่าตื่นเต้นยิ่งไปกว่านั้นอีก
คุณคุณคุณอย่าหนี
มันสี่สิบปีสมัยก่อนไม่ใช่เป็นเห็ดหูหนูนะ
มันเป็นอะไรครับมา
สมัยก่อนมันเป็น
แมงกะพรุน
แมงกะพรุน
แมงกะพรุน แมงกะพรุนมันเริ่มหายากหายากขึ้นแล้วก็แพงขึ้นแพงขึ้นแต่ที่แดงดำ
หายาก
นับตั้งแต่วันที่ออกอากาศนี้นะนับหนึ่งถ้าท่านอยากกินเห็ดหูหนูกินไปแต่ถ้าท่านอยากกินแมงกะพรุนมีไหม
มีค่ะจะขยับ
ทำไหม
ก็ต้องสั่งค่ะแต่ที่ไหนที่มีจำหน่ายแมงกะพรุนนะคะเชิญนะคะเดี๋ยวเอาเบอร์ไปแล้ว
อืม ติดต่อแดงดำ
ติดต่อมาได้เลยค่ะ
อ่า
แล้วก็
เรา
ติดต่อ
จ่ายเพิ่มจ่ายเพิ่มจากกว่าเห็ดหูหนูหน่อยนะถูกปะ
คือจริงๆนะไก่แมงกะพรุนจะอร่อยมากเป็นเป็นเป็น
อร่อย
ไม่เคยกิน
ของคู่กัน
มันหายาก
เลย
อ่า
อยากลองกิน
มันหายากเพราะฉะนั้นใครขายแมงกะพรุนช่วยติดต่อเขาหน่อยนะครับเขาอยากได้มากเขาอยากจะทำมากๆอยากจะทำรสเก่าแล้วก็รสเดิม
ติดต่อมาได้เลยค่ะ อยากได้มากค่ะ ค่ะ
ของคุณพ่อคุณ
โอ้
ค่ะ
แม่ของคนโบราณเขาทำกันแต่ถึงอย่างนี้ก็อร่อยสุดๆวัน
อร่อยนี่อร่อย
ครับ
นี้ขอบคุณคุณน้ำหวาน
เออขอบคุณมาก
ขอบคุณร้านแดงดำขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการโดยตลอด นี่ตำนานนะ
ครับ
ร้านนี้ร้านตำนานนะ
ค่ะ
น้ำหวานเธอจะอยู่อีกกี่ปีอะ
ก็
ผมว่านาน
ประมาณเธออยาก
อันนี้มันกำหนดไม่ได้นะ
เออนี่เห็นไหม นี่นับถือพุทธสิท่าเนี่ยใช่ไหมนี่ดีเห็นไหมเป็นคนดีมากกำหนดไม่ได้นะ
กำหนดไม่ได้ ใช่
อ่ะลองถาม
แต่ว่าถ้ากำหนดได้เธอเอากี่ปี
ขออีกสักสิบห้าปีก็พอ
อืมไม่โลภ ไม่ ไม่โลภไอ้ไอ้ที่นั่งพวกนั้นพอบอกสิบห้าปีหน้าสลด
อ่า
โอ้โห
เลย หน้ามันสลดเลยนะครับ
โอ้แม่น้ำหวาน
อยากให้แม่อยู่สิบห้าปีเปล่าอยากให้อยู่เปล่า
อ่า
อยากเออดีเว้ยไอ้พวกนี้ใช้ได้เว้ยอืมฮะ อ๋ออยู่เป็น
อ๋ออยู่เป็น
<laughs> นี่ไอ้นี่เก่งไอ้นี่ใครอ่ะ
หลานหลาน
หลานอ๋อมันอยู่เป็นจริง
หลานหลาน
อ๋อก็คนนี้ไงที่เปลี่ยนชื่อเป็นฮุบแล้วอ่ะ
อ่า อ่า อ่า
เออมันตอบไม่ใช่มันตอบด้วยความอยู่เป็นเฉยๆเท่านั้นเองมันอยู่เป็น
แม่ อ่า หุบยาก
เออ
ฮะ
อีกสิบห้าปีเจอไอ้สักแอะก็จะไม่มี
เอานะสมมติสมมติสมมติครั้งสุดท้ายแล้วน้ำหวาน
ค่ะ
สมมติว่าฉันให้ได้
สิบห้าปี
เธอเอากี่ปี
<laughs>
เอารีบตอบนะเอาจริงๆเอากี่ปี
จะอยู่เหรอคะ
อืม
ก็น่าจะประมาณนี้แหละ
สิบห้า
สิบห้า
สิบห้ามากกว่าหรือน้อยกว่า
อืม ไม่มากกว่า
กลัวกลัวโดนโลกกลัวโดนโลกลาไปก่อนครับเวลาหมดแล้วจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ ถ้าท่านไปจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วท่านไม่ไปร้านนี้
ถือว่าผิด
ถือว่าผิด
ดีมากเลยครับคุณผู้ชมครับ
ไปนะครับอย่าพลาดนะฮะบอกเลยว่าอร่อยมาก
ปูดำหรือปูขาวคะปูดำจับปูดำก็เอาไปขยำปูนาสิจ๊ะ
ไม่ใช่ครับอันนั้นเพลงอันนั้นเพลง
ปูดำฮะปู Mountain Chocolate Cake ครับ
ไม่เคยทำให้ผิดหวังครับ
อร่อยมาก
นุ่มนวลคุณผู้ชม
อร่อยระดับห้าดาว
มันนุ่มมากนะคุณผู้ชมครับ
อ๋อนี่คนละคนละคนละห้าคนละห้า